สวัสดีครับผม มื้อนี้ทุมรับจ้างก็มาอยู่หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้วันที่ 14 พฤษภาคมครับพี่น้อง ในการเดินทางผมมาแต่ศรีเกษ อำนาจเจริญมา แล้วก็มายโส แล้วก็มาร้อยเอ็ดต่อครับ เดี๋ยวผมมีพามาเบิ่งหอโหวด ขึ้นบ่ได้ครับ ยามคืนเขาปิดแล้วครับ แต่บรรยากาศยามมื้อคืน ผมเคยมายามเว็น ขึ้นไปข้างบนนู่น ชั้นที่ 30 31 32 พุ้นละ แต่ผมพามา พาพี่พาน้องชาวเฟซบุ๊กและเพื่อนๆ ของผมในเฟซบุ๊กมาเบิ่งมารับชมบรรยากาศค่ำคืนครับ คนร้อยเอ็ดเพิ่นสิมาออกกำลังกาย มานี่ก็เป็นศาลหลักเมืองครับ เขาเอิ้นว่าหอโหวดแล้วก็บึงพระลานชัยครับ ผมเก็บภาพเนี่ย หอโหวดเมืองร้อย เมืองร้อยเกินพี่น้อง โอ้ ไปพุ้นเพิ่นเปิดเพลง มันสิติดลิขสิทธิ์ เอาให้บรรยากาศค่ำคืนครับ ค่ำคืนของวันอังคาร ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมา ถ้ามา ได้มาเที่ยวครับ หอโหวด มายามเว็นนี่ขึ้นไปเทิงเลยพี่น้อง ขึ้นไปเทิงเลยครับ ซื้อบัตรเข้าไปข้างเทิง ทางด้านนี้ก็เป็นเขาเอิ้นบึงพระลานชัย บึงพระลานชัยเป็นศาลหลักเมืองครับ ด้านเกาะกลางน้ำข้ามไป ศาลหลักเมืองไปไหว้ไปหยังได้ครับ แต่เป็นแลนด์มาร์คของคนร้อยเอ็ดพี่น้องครับ หอโหวดเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ ครับ หอโหวด กลางคืน เพิ่นสิออกกำลังกาย เดี๋ยวเพิ่นเขาก็มา หอโหวดพี่น้อง เนี่ย เจ้าในเฟซบุ๊กก็ถือเป็นการได้มาเที่ยวพร้อมผม ผมพาพี่พาน้องมาเที่ยวกันเลยครับ หอโหวด ก็เป็นการเนี่ยมาท่องเที่ยว เป็นรูปโหวดครับเนี่ย นี่ครับ ได้มาไปเที่ยวมาท่องเที่ยวไปในตัวครับ นี่ครับ เป็นไกลแล้วครับ หอโหวด นี่ล่ะ ได้มาเที่ยวได้มาหยังครับพี่น้อง บรรยากาศสีสันคนหลายพี่น้องยามคืนมา เนี่ยช่วงหัวค่ำเขายังมาออกกำลังกายมาย่างเล่นรอบบึงพระลานชัยครับ เมืองเกินร้อยพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะ มายามเว็นซื้อตั๋วไปเทิงนู่นครับ ชมเมืองร้อยเอ็ด ผมมาก็ แต่ผมเคยขึ้นไปแล้วล่ะ ผมมาหลายรอบ ผมมาผ่านมาตลอดเนี่ย แล่นเข้ามาในเมืองร้อยเอ็ดเลยครับ ด้านนู้นก็มีเขียนไว้ พู้นยามพุ่น เดี๋ยวผมไปมีอีติดลิขสิทธิ์เพลง บึงพลาญชัย เขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ นี่ครับ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ เชิญมาท่องเที่ยวครับ ถ้ามีโอกาสแวะมาครับ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ด ส่ำนี้พี่น้อง จวด